One News ตรงไปตรงมา
เรื่องของแผ่นดินไหวที่เนปาลเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับที่เกิดขึ้น ยี่สิบห้า เมษายนวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาในไทยมีคนไทยสี่คนเป็นนักท่องเที่ยวเดินทางไปที่นั่นแล้วตอนนั้นก็กำลังจะเดินทางกลับไทยพอดีประสบเหตุการณ์นี้พอดี วันนี้ทั้งสี่คนกลับมาถึงไทยแล้วนะครับและทั้งสามคนที่เป็นสามในสี่อยู่กับทีมข่าว One News นะครับวันนี้จะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับคุณศิลันพุทธพิทักษ์หรือว่าคุณอ้อมนะครับคุณรัฐพรวรรณเศรษตาหรือว่าคุณคูณและคุณณัฐพลจรูญศักดิ์หรือว่าคุณมาร์ชนะครับเล่าให้ฟังก่อนได้ไหมครับว่าที่เดินทางไปที่เนปาลกันเนี่ย ไป ไปปีนเขา
อ่าไปไปเดิน trekking ค่ะ
ไปเดิน trekking ยังไม่ถึงขั้นปีนเขาเอเวอเรสต์
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
การที่ เราจะปีนเอเวอเรสต์ได้เนี่ยเราจะต้องฝึกฝนตัวเองก่อนก็คือจะต้องเริ่มจากการเดินอ่า
ครับ
trekking เพื่อรู้ว่าร่างกายเราเนี่ย สามารถปรับเข้ากับระดับความสูง
ครับ
อ่าสูงสูงเนี่ยได้แค่ไหน แล้วก็คือมีแผนว่าในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะไปเดินเดินทุกครั้งเพื่อเหมือนฝึกฝนนะคะ
อืม
เป้าหมายของปีนี้ก็คือไปถึง base camp
ครับ
ค่ะแล้วคือเป้าหมายปีต่อๆไปก็คือจะค่อยๆเพิ่มระดับความสูงขึ้น ค่ะ
เอเวอเรสต์นี่เป็นยอดเขาที่สูงที่สุด
ในโลก
ในโลก
ค่ะ
ถ้าจะจุดสูงสุดเนี่ยคือ ห้าพัน กว่า
จุดสูงสุดของยอดใช่ไหมครับ
อ่า
แปดพันแปดร้อยสี่สิบแปดค่ะ
แปดพันแปดร้อยสี่สิบแปด ถ้าคุณเดินทางขึ้นมาเนี่ย จากข้างล่างมันจะต้องมาด้วยเครื่องบินก่อนใช่ไหมฮะ
เครื่องบินเล็ก
เครื่องบินเล็กมาลุกลา
เครื่องบินเล็กมาตรงจุดประมาณ สองพัน กว่าเมตร
ค่ะ
หลังจากนั้นคุณต้องเดินไปเรื่อยๆ
ใช่ครับเดินด้วยเท้าตลอด
ก็จะไปถึงเบสแคมป์ base camp ก็ประมาณ
ห้าพันสาม
ห้าพัน กว่าละห้าพันสามร้อย ทีเนี้ยถ้าจะต่อไปที่ยอดเขาเอเวอเรสต์ มันจะเข้าสู่โหมดของการปีนเขาละ
ค่ะจะมีอีกสี่แคมป์
ที่เขาบอกว่าปีนกันเนี่ย อืม
ค่ะ
ซึ่งพวกคุณไปอยู่ตรง base camp กัน
ค่ะ
นี่คือทริปที่เรากะว่าเราจะไปแค่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไปกันกี่วันฮะ
เอ่อทริปจริงๆสิบแปดค่ะ
แสดงว่าเราไปตั้งแต่
วันที่แปด
แปด เมษา
แปดถึงยี่สิบห้าครับ
เราก็จบทริปของเราแล้วล่ะ ยี่สิบห้า เมษายนนี่คือจบทริปละ
จบทริปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่
ซึ่งต้องกลับมาขึ้นเครื่องบินเพื่อกลับไทยที่สนามบินกาฐมาณฑุ
ใช่
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นคือว่าเอ่อเราเราเดินขึ้นไปก็คือใช้เวลาประมาณประมาณหกเจ็ดวันในการขึ้นคือต่อเราแต่ละวันขึ้นไต่เอ่อเจ็ดวันในการขึ้นไปถึง base camp เอเวอเรสต์
ส่วนใหญ่มันอยู่กับการเดินอยู่แล้ว
เดินทุกวันนะครับเดินทุก
เดินทุกวัน
เดินเดินเดิน
วันขึ้นไต่ระดับไปเรื่อยๆอากาศก็เริ่มน้อยเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆกลางคืนก็ประมาณลบยี่สิบห้า
ครับ
สามสิบ
อืม
ตอนกลางวันก็เดินกันประมาณลบห้าลบสิบอะไร
ครับ วันนั้นเสาร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน แผ่นดินไหวตอนที่เกิดเนี่ยเป็นช่วงเวลา
เที่ยง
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 เที่ยงค่ะ
ที่เนปาล
ใช่ค่ะเวลาเนปาล
ก็ก็เวลาก็น่าจะพอๆกับบ้านเราไม่ไกลกันมากนัก
เอ่อ
ชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงค่ะเมืองไทยเร็วกว่าชั่วโมงสิบห้านาที
ใช่ ครับ อืม วันนั้นมาถึงสนามบินกันหรือยังฮะกาฐมาณฑุ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วครับเพราะว่าเครื่องบินจะออกตอนบ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่ง
ครับ
ครับ
กำลังทำอะไรกันอยู่ตอนนั้นกำลังทำอะไรอยู่
เพิ่งผ่านจุดเช็คเอ่อเอ็กซเรย์ทั่วเอ่อ security check อะค่ะ
ครับ อืม
เพิ่งผ่านเข้ามาแล้วก็กำลังเดินไปที่ gate นะคะเป็น
ครับ
ทางเดินยาวๆอะไรเงี้ยค่ะ
ไปเกตละ
กำลังจะเดินไปที่
กำลังจะไปรอที่
gate
gate ครับเพื่อขึ้นเครื่องเพราะว่าโหลดกระเป๋าอะไรเสร็จหมดแล้วเรียบร้อย
อืม ครับ มีคนเยอะไหมฮะที่สนามบินที่กาฐมาณฑุตอนนั้น
เยอะเยอะเยอะค่ะ
มันก็เยอะครับเยอะครับ
แต่คนไทยเนี่ยสี่
เอ่อเท่าที่เห็น
มีกรุ๊ปอื่นด้วยมีกรุ๊ปอื่นด้วยบ้างแต่ว่าเราไม่ได้ทักกัน
แต่เหมือนเราเรายืนอยู่ในโซนโซนที่ไม่ได้เห็นคนไทยอะค่ะ
อืม ครับ แล้วช่วงเวลานั้นมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็ระหว่างระหว่างที่เดินไปที่ gate อะค่ะก็คือเหมือนกับก็คุยเล่นหยอกล้อกันอะไร
ครับ
คุยเล่นกันอ่า
ปกติอะไรเงี้ย
อืม
สักพักหนึ่งแบบว่าเหมือนกับเออเริ่มเกิดแผ่นดินไหวขึ้นแล้วตอนแรกคือก็ไม่แน่ใจหรอกมันคือแผ่นดินไหวหรือเปล่าหรือว่าแบบ
ฮะ
ก่อสร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็คือเพิ่มระดับความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนแบบขนาดว่ายืนไม่ยืนไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ อืม
อืมแล้วคนในสนามบินก็เริ่มแบบแตกตื่นอะไรเงี้ย
ครับ
บางคนร้องไห้บางคนแบบสวดมนต์อะไรเงี้ยบางคนก็คือแบบวิ่งบางคนหาที่กำบังอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าช่วงเวลามันนานมากเลยฮะ
คือ เอ่อประมาณหนึ่งนาที
หนึ่งนาที
หนึ่งนาที
อะค่ะ คือพื้นกระเบื้องเนี่ยเป็นลอนเป็นลอน
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
แบบมันมีอะไรมุดเนี่ยปึ้งอย่างเงี้ย
เหรอฮะ
คือเหมือนคือเหมือนเราตาลายแล้วเห็นพื้นเคลื่อนไหวเป็นลอนนะคะ
ครับ อืม
เอ่อกระเบื้องที่อยู่ทางขอบของมุมตึกเนี่ยก็คือเหมือนโดนแรงอัด
ครับ
มันบีบแตกขึ้นมาอย่างเงี้ย
คือ
ก็แตก
มันปุ๊บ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 ขึ้นมาแบบ
ค่ะ
อย่างนี้แล้วมันก็
แล้วมันก็แตก
นูนขึ้นมาแล้วก็แตกอย่างนั้นเลยเหรอ
ค่ะแตกเป็นบางจุดแล้วก็ตรงตรงเพดานเนี่ยมีทีวีที่เป็นอ่าห้อยอะค่ะก็จะแกว่งแกว่งอย่างชัดเจนเห็นเลย
อืม ครับ ฮะ เหรอฮะ โต๊ะเก้าอี้ที่นั่งสิ่งของคือมัน
ก็มีล้ม
ก็ล้ม
มันเห็นได้ชัดเลยอย่างนั้นเลย
เห็นชัดเจน
ใช่
โอ้โห
ค่ะ
ผู้คนทำยังไงนะฮะ
แตกตื่น
แตกตื่น
แตกตื่นค่ะ
บางคนก็ยืนนิ่งๆช็อกร้องไห้อะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็มี
เพราะว่าคนคนส่วนใหญ่จะงงมากกว่าว่าเกิดอะไร
อะไรขึ้น
เพราะว่าไม่มีสัญญาณบอกก่อนเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะอะไรเงี้ยไม่มีสัญญาณเตือนแล้วก็ไม่มีเอ่อพยากรณ์เตือนว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อืม ครับ อืม
อืม
ตกใจแล้ววิ่งแยกกันไปคน
แยกเพลินแยกกัน
อ๋อแยกกันไปเลยเหรอฮะตอนนั้น
สี่สี่คนเป็นสองสอง
แบ่งเป็นสองสอง
สองสอง
เขาเขาบอกให้เราแยกหรือมันแยกโดยสัญชาตญาณ
เอ่อสัญชาตญาณ
ใช่
คือพี่เขาเป็นผู้ชายเขาก็ดึงน้องไป
เออ ครับ อืม
ส่วนส่วนตัวอ้อมเองก็คือแฟนดึง
อ่า
ดึงไปแต่คือเรามองเห็นคือพยายามมองกันอยู่
มองเห็นกัน
ครับ
ว่าเอ้ยหลบตรงนี้นะเออหลบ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 กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือประมาณว่าพอมันเหตุการณ์มันสงบ
ว่าอยู่ตรงไหน
ทุกเขาก็เหมือนว่าพนักงานก็ให้ออกไปตรงรันเวย์หมด
อืม
เขาก็เกณฑ์คนออกไป
One News ตรงไปตรงมา